Volume up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
ท่านนายกเทศมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น รายงานสถานการณ์ในปัจจุบันว่า ในขณะนี้ เมืองพัทยามีปัญหามากมาย หลายอย่างกำลังอยู่ในช่วงสะสาง เช่น คนขายของเกะกะบนทางเดินเท้า รถสองแถวกับการบริการที่ไม่น่าประทับใจ และปัญหาของน้ำเน่าเสีย ถูกทิ้งลงหาด ปัญหาของคนที่ย้ายถิ่น เข้ามาโดยปราศจากจิตสำนึก ปัญหาของการก่อสร้างอาคาร รุกล้ำเข้าไปในที่สาธารณะ ที่เห็นได้ชัดที่สุด ก็คือปัญหาของการจัดระเบียบสังคม เช่นคนที่ย้ายถิ่นเข้ามาปักหลักใหม่ มักจะสร้างที่พักชั่วคราวให้เป็นสลัม พวกเขาเหล่านั้นประกอบอาชีพเก็บขยะ หรือไม่ก็ขายของตามริมฟุตบาท ซึ่งเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยว และคนในท้องถิ่น ที่เลวร้ายกว่านั้น คือพวกเขาเป็นกลุ่มที่ต้องจับตาต่อปัญหาอาชญากรรม ลักขโมย ฉกชิงวิ่งราว และลักลอบค้าประเวณี พัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก สิ่งเหล่านี้ไม่ควรมี และไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่า ท่านต้องการให้พัทยาเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวระดับโลก การเพิ่มจำนวนของนักท่องเที่ยว เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเมืองไทย และคนในท้องถิ่น โจอ่านข่าวนี้ให้แดงฟัง เธอส่ายหัว และพูดว่าพัทยาเป็นแหล่งทำรายได้มหาศาลจากการขายตัว นายกเป็นคนพัทยา ท่านย่อมรู้ดีกว่าใครๆ ว่าพวกผู้ชายต่างชาติ เดินทางมาพัทยาด้วยสาเหตุอะไร ถ้าไม่มีพวกโสเพณี ไม่มีกะหรี่ขายตัว พัทยาก็ไม่ต่างอะไรจากวัดร้าง ทุกคนไม่อยากมา ไม่อยากเดิน ไม่อยากเห็น ถ้าอยากเที่ยวทะเล ชายหาดพัทยาก็สกปรก และสวยงามสู้ภาคใต้ไม่ได้ อยากเที่ยวตามเกาะแก่ง ก็นั่งเครื่องต่อไปภูเก็ต หรือว่ากระบี่จะดีกว่า ทุกคนได้แต่พูดถึงผู้หญิงหากินในทางไม่ดี แต่เรื่องที่ดีกลับไม่ค่อยพูดถึง เธอบ่น แดงมาหาโจตอนค่ำหลังจากที่เขาต่อโทรศัพท์จนติด แดงเพิ่งแยกจากลูกค้าอายุ 72 เป็นชาวฟินแลนด์ เธอเล่าว่าเขาเหมาเธอ2 วัน 2 คืนในราคา 4,000 บาท พูดเป็นแต่ภาษาฟิน ภาษาอังกฤษแทบไม่ออก พูดภาษาไทยก็ไม่ได้2 วัน รู้สึกเหมือน200 ปี ที่ถูกขังอยู่ในกรงแคบๆ หมกอยู่แต่ในห้อง พลิกดูภาพแฟชั่นในนิตยสาร ดูทีวีช่องที่บรรยายด้วยภาษาอังกฤษ ชายแก่ก็ได้แต่นอนทอดหุ่ย อยู่บนเตียง ชี้มือชี้ไม้สั่งโน่นสั่งนี่ เธอแปลงกายเป็นทั้งลูก ทั้งแม่ ทั้งขี้ข้า และหญิงขายตัว ช่วงบ่ายเขากระดิกนิ้ว สั่งให้เธอเข้าไปนวดแข้งนวดขา จนเขาหลับกรนครอก นอนอ้าปากวอ ฟันปลอมขยับไปมา เหมือนจะหลุดร่วงออกมาจากปาก ตกเย็นชายแก่ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว ชวนเธอออกไปเดินเล่นริมชายหาด พอเหนื่อยจนหอบ ก็จูงเข้าไปนั่งอยู่ในร้านอาหาร สั่งแต่ของดีๆมากิน ทั้งกุ้งมังกร หอยเชลล์ ปูเนื้อ ปลาจระเม็ดเผา กินข้าวไปพร้อมกับนั่งชมแสงไฟจากเรือที่ทอดสมออยู่ในเวิ้งทะเล ตาแก่กินจุ ดื่มเบียร์สดได้เป็นเหยือก พออิ่มได้ที่ก็เรอเสียงดัง จ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต แล้วก็พยักหน้าชวนกันลุกขึ้น ทอดน่อง จูงแขนเธอราวกับคู่รัก เดินกลับโรงแรม โจว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่าย หาเงินได้คล่อง เหนื่อยกายนั้นไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้เหนื่อยใจนี่หนักหนา โจพยักหน้า อย่างตาแก่นี่ นอนล้วงทั้งคืน ทำอะไรได้ไม่มาก ก็นั่งล้วงนั่งแงะอยู่นั่นแหละ ทั้งเกลียดทั้งรำคาญ แต่ทำอย่างไรได้ เขาเป็นคนจ่ายเงิน เขาเป็นเจ้าของตัวเรา ถ้าเราทำท่าไม่พอใจ เขาก็จะทิ้งเราและเปลี่ยนคู่ขาทันที เมื่อเห็นโจเงียบ เธอจึงเล่าต่อ2 คืนที่ผ่านมานี้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอนเช้าต้องอ้าปากรับจูบแลกลิ้นกับมัน เนื้อตัวนั้นเหม็นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ปากนั้นเหม็นกว่าเป็นร้อยเท่า แต่ถ้าเราไม่จูบตอบ ไม่ทำท่าเป็นเสียวซ่าน มันก็หาว่ารังเกียจอีก ยังไงก็ต้องยอมหมด ไม่ยอมก็อด เธอควักบุหรี่ออกมาจุด ทำท่าเหมือนจะยื่นให้โจ แต่ก็เปลี่ยนใจ เธอคงนึกขึ้นมาได้ ว่าเขาเป็นโรคปอด และไอไม่หยุด โจไม่อยากสบตาเธอ จึงหันไปดูข่าวจากจอโทรทัศน์ ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าแช่มชื่น ว่าสถานการณ์ก่อความไม่สงบ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คลี่คลายไปมาก ถึงแม้ว่าจะมีการลอบฆ่ากันอยู่บ้าง แต่ก็มีการมอบตัวอย่างต่อเนื่อง ทำให้รัฐบาลเห็นภาพได้ชัดขึ้น ขณะนี้มีการจับตรวจค้นอาวุธต่างๆเริ่มพบเริ่มเจอ เพราะฉะนั้น จึงถือได้ว่า คลี่คลายลงไปเยอะ น่าจะควบคุมได้ในไม่ช้า แดงพ่นควันบุหรี่ โดยเงยหน้าขึ้นให้ควันลอยห่างไปจากโจ เสร็จแล้วยกกระป๋องเบียร์ขึ้นจิบ วันนี้ดูท่าเธอคงไม่อยากลงไปเตร่หาลูกค้าริมถนนอีก เธอหันมาถามโจว่า ใครจะได้เป็นนางงามจักรวาลปี 2005 โจตอบว่าไม่รู้ เพราะไม่ได้สนใจติดตามข่าวนี้เลย แต่เคยอ่านเจอในหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รัฐบาลต้องใช้จ่ายสำหรับการจัดงานนี้ขึ้นในประเทศของเรา ไป260 ล้านบาท กว่าจะได้เป็นเจ้าภาพต้องไปแข่งขันกับจีน และชิลี ส่วนโฆษกรัฐบาลได้กล่าวไว้ว่า หากไทยได้เป็นเจ้าภาพ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการประชาสัมพันธ์ ให้คนทั่วโลก หันมาสนใจ และท่องเที่ยวในประเทศไทย ถ้านักท่องเที่ยวมากันเยอะจริง ผู้หญิงอย่างเรา คงจะทำมาหากินกันคล่องขึ้น เผลอๆอาจได้ผัวฝรั่งสักคน แดงว่า ก่อนหน้าที่โจจะพบแดง ตอนบ่าย โจออกไปเดินเล่นริมหาด และแวะร้านแฮมเบอร์เกอร์ริมถนน เข้าไปยืนหันซ้ายหันขวาอยู่ในนั้นพักใหญ่ ลูกค้าแน่นเหมือนมีเทศกาลกินฟรี ทั้งฝรั่งหัวแดง และคนไทยหัวดำ นั่งสุมกันอยู่เต็มไปหมด วัยรุ่นชายคนหนึ่ง กำลังยื่นข้อเสนอให้ลูกค้าต่างชาติ เพศเดียวกัน พวกนี้หากินกันท่ามกลางแสงจ้า และไม่สนว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน โจเห็นฝรั่งบางคนส่ายหน้า แต่บางคนก็มองอย่างสนใจ พวกผู้หญิงที่มากับครอบครัว ถึงกับเบิกตาโต เหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น เขาลองโทรหานิ่มอีกหน นิ่มว่ากำลังจะเข้าที่ทำงานพอดี เขาบอกว่าอยากเจอสัก2 นาที เธอนัดให้เขาไปพบที่ร้าน ซื้อดริงก์ให้สักแก้วก็ยังดี เธอว่า โจรับปาก และเดินออกจากร้านแฮมเบอร์เกอร์ ข้ามถนนไปเดินบนทางเท้าริมชายหาด มองออกไปยังท้องทะเล นักท่องเที่ยวหลายคนกำลังขี่สกูตเตอร์บนผิวน้ำด้วยความเร็วสูง บางกลุ่มก็กำลังขี่เรือกล้วย พอเรือตะแคงพลิกคว่ำก็ได้ยินเสียงกรีดด้วยความสะใจลอยมาตามลม บนท้องฟ้ามีร่มชูชีพลอยอยู่ทั่ว นักท่องเที่ยวที่ชอบการผจญภัย ใช้เรือเร็วดึงร่มให้ขึ้นไปลอยบนอากาศ กว่าเรือจะลากกลับลงมา ก็ใช้เวลาไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมง ริมหาด มีผู้หญิงนุ่งน้อยห่มน้อย เดินกันขวักไขว่ หมอนวดแผนโบราณวัยกลางคนกำลังเดินร่อนไปร่อนมาหาลูกค้าขี้เมื่อย บางรายก็กำลังให้บริการอยู่อย่างขมักเขม้น ลูกค้านอนคว่ำก้นโด่ง ปล่อยให้หมอขยี้ขยำขาแข้งเอาตามแต่ถนัด หญิงผมทองคนหนึ่ง นอนเปลือยอกอยู่ใต้ร่มบังแดด พุงของเธอป่องเหมือนศพขึ้นอืด เธอนอนให้หมอนวดแขนอย่างสบายใจ หลับตาพริ้ม นมย้อยเหมือนยายเฒ่า เด็กหนุ่มผิวดำร่างเล็กหลายคน นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียว เดินส่ายก้นกันให้ว่อน เรียกร้องให้นักท่องเที่ยวใช้บริการเก้าอี้ผ้าใบ และห่วงยางสำหรับลงน้ำ ในสนนราคาแค่ 20 บาท เมื่อนั่งลงแล้ว ถ้าอยากได้เครื่องดื่มก็รีบบอก เขาจะไปหามาให้อย่างรวดเร็วทันใจ ทั้งโค้ก เบียร์ สารพัดยี่ห้อ หรือไม่ก็น้ำดื่มบริสุทธิ์สักขวด ในราคาที่เป็นกันเอง อาหารตามชายหาดก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งกุ้งเผา ปูเผา ข้าวผัดพริก ข้าวผัดปู ไก่ย่างส้มตำ ข้าวเหนียว ลาบก้อย บาร์บีคิว สเต็ก และเฟรนช์ฟราย โจเดินมาถึงสะพานปลา มองไปจนสุด เห็นเด็กวัยรุ่นอายุ 12-13 กำลังไล่ต่อยกัน สะพานแห่งนี้ เก่าแก่จวนพัง ไม้ที่ปูไว้ก็แตก และหักพังเป็นร่องเป็นรู หากเดินไม่ระมัดระวัง ไม่ก้มดูทุกฝีก้าว มีหวังได้หล่นตุ๊บลงไปในน้ำ โจคิดจะเดินไปให้สุดปลายทาง แต่เมื่อก้าวไปได้ระยะหนึ่ง รู้สึกไม่สนุก เด็กๆตะโกนด่ากันด้วยถ้อยคำหยาบคาย ส่วนใหญ่เป็นเด็กจรจัด ที่พลัดบ้านมาจากทั่วทุกภาคของประเทศ เด็กๆเหล่านี้ ก่อปัญหาให้กับนักท่องเที่ยวร้อยแปด แต่นักท่องเที่ยวที่ชอบเสพกามกับเด็กๆ มักนิยมมาเดินเล่นแถวนี้ ถ้าเด็กถามว่าสนใจไหม ก็จะมีการเสนอ และต่อรองราคากันเสร็จสรรพ เด็กบางคนรู้จักร่วมรักกับเพศเดียวกัน ตั้งแต่อายุยังไม่ครบ10 ขวบ แลกกับค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้า ค่าใช้จ่ายที่จะมีชีวิตรอดต่อไป ไม่รู้ว่าโจมีส่วนละไม้คล้ายคลึงกับบรรดาเกย์หนุ่มๆแค่ไหน แต่ตลอดทาง มีเด็กถามด้วยภาษาอังกฤษ ว่า Do you like boys? คุณชอบเด็กผู้ชายไหม ฟังแล้วตะขิดตะขวงใจ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากตอบ ได้แต่หันไปมองหน้า และก็หายใจ เด็กชายหน้าตาเหมือนอมโรค ผอมจนเห็นกระดูกสันหลังโปนออกนอกเสื้อเก่าๆ เขาไม่เข้าใจว่า ฝรั่งต่างชาตินิยมเข้าไปได้อย่างไร เมื่อถูกถามซ้ำอีกว่า You want fuck me? โจก็ตีหน้าดุ พร้อมกับสั่นหัว พวกเขาหันไปมองหน้ากัน และพูดเสียงดังเข้าหูโจ ไอ้ห่า เป็นคนไทยก็ไม่บอก กูนึกว่าญี่ปุ่น เขาไม่อยากต่อล้อต่อเถียง ก้มหน้าดูพื้นไม้กระดาน แล้วจ้ำเดินกลับมาจนถึงโรงงานกรองน้ำเสีย เลี้ยวขวา แล้วเดินต่อไปยังบาร์อโกโก้ ที่นิ่มทำงานอยู่ โจเดินผ่านแกลเลอรี่แสดงภาพเขียน มองเข้าไปข้างใน เห็นลูกค้าออกกันอยู่กลุ่มหนึ่ง พวกศิลปินผมยาว ไว้หนวดเครารุงรัง กำลังนั่งลุ้นกันด้วยใจระทึก ว่าจะขายผลงานของตัวเองได้หรือไม่ หน้าร้านขายอาหารทะเล มีพนักงานสาวสวย ในชุดกี่เพ้า สีแดง ผ่าข้าง โชว์ขาขาวข้างหนึ่ง ให้โผล่ออกมายั่วสายตา เธอยืนเรียกแขกอยู่ด้านหน้า พร้อมกับถือรายการอาหารไว้ให้ลูกค้าดู ในเมนูมีรูปอาหารที่ปรุงสำเร็จ บรรจุอยู่ในจานขนาดใหญ่ ดูน่ากิน ข้างล่างเขียนราคากำกับเอาไว้ให้เห็นชัดเจน ส่วนหน้าร้าน จัดไปด้วยตู้ปลาหลากหลายชนิด มีออกซิเจนพ่นน้ำฟู่ฟู่ พวกกุ้งก้ามกราม กุ้งมังกร หอยทะเลตัวโตๆ กำลังว่ายวนอยู่ข้างใน ปูม้า ปูเนื้อ ปูไข่ ปลาหมอทะเล ปลาจาระเม็ด ปลาเก๋า และปลาฉลามหัวค้อน ถูกขังอยู่อย่างแออัด ใครอยากกิน ก็ชี้เอาได้เลย จะให้ไปทอดไปต้มก็สุดแล้วแต่จะเลือก ถัดไปเป็นบาร์เบียร์3แห่งอยู่ติดกัน ตั้งเวทีมวยไทยขึ้นตรงกลาง แต่ละคืนจะมีมวยชกให้ดูนับ10คู่ เป็นมวยที่เตะต่อยกันหลอกๆ ไม่จริงจังเท่าไรนัก แสดงให้นักท่องเที่ยวเห็น ว่าการชกมวยไทยที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร พวกนักมวยเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็ขายบริการทางเพศด้วย ลูกค้ามีทั้งหญิงและชาย บาร์ของนิ่มไร้ผู้คน โจยืนอยู่หน้าร้านพักหนึ่ง แล้วก็ผลักบังตาเข้าไป ข้างเสาสแตนเลสที่สะท้อนแสงวาบวับ เห็นนิ่มยืนรออยู่แล้ว นิ่มถามว่ามาทำไมอีก โจบอกว่ามาเที่ยว นิ่มย้อนว่าไม่เห็นมีอะไรน่าเที่ยว โจยิ้ม แล้วดึงแขนของเธอเข้ามาใกล้ โอบกอดเธอเบาๆ และบอกว่ามาหานิ่มด้วย นิ่มหัวเราะจนเห็นลิ้นไก่ และทุบไหล่โจปังหนึ่ง นั่งก่อนสิ ไม่ละ โจปฏิเสธ แค่มาหาเฉยๆ คืนนี้ว่างไหม เลิกงานแล้วกินข้าวด้วยกัน ผมพักที่โรงแรมเดิม มาดูนิ่มเต้นไหม โจส่ายหน้า ขี้เกียจดู ไม่เห็นจะมีอะไร เปิดเพลงให้ดังเข้า แล้วก็ปล่อยให้สาวน้อยสาวใหญ่ ขึ้นไปโยกย้ายส่ายตะโพก รูดไปรูดมากับเสากลมๆ เปิดไฟวิบวับหลากสี นั่งดูนานแล้วปวดหัว ทุกคนต่างก็พยายามที่จะยั่วยวนลูกค้า ที่จ้องกันตาแทบถลน อย่างเอาจริงเอาจัง ใครยั่วได้สำเร็จ คนนั้นจะถูกออฟไปในราคาชั่วคราว แค่500 บาท หากต้องไปค้างตลอดคืน คนอื่นไม่รู้ แต่สำหรับนิ่ม คิด 2,000 บาทถ้วน นั่งก่อนไหม ไม่รู้จะนั่งทำไม โจหันมองไปรอบๆ นอกจากเวทีจะว่างเปล่า ไฟก็ยังไม่เปิด พนักงานที่เข้ามาแต่งเนื้อแต่งตัวกำลังมองโจเป็นจุดเดียว ผัวพี่นิ่มหรือ เด็กสาวคนหนึ่ง คงทนความสงสัยไว้ไม่อยู่ ถามขึ้น เออ ผัว นิ่มพยักหน้า แต่ยังบ่ได้เอากันเลย นิ่มพูดแล้วหัวเราะ เด็กสาวคนนั้นก็พลอยหัวเราะไปด้วย ถ้าว่างก็แวะไปนะ โจพูดซ้ำอีก ก่อนที่จะหันเดินออกจากร้าน ถ้าว่างนะ นิ่มพูดตามหลัง และผลักบังตาเดินออกมาส่ง โจหันไปมอง เธอโบกมือให้ แล้วฉีกยิ้มจนแก้มแทบปริ โจเดินต่อไป ดูสินค้าที่วางแผงขายอยู่สองข้างทาง ดูทั้งนาฬิกาปลอม เครื่องหนัง งานศิลปะ เสื้อผ้า เทปผีซีดีเถื่อน กรอบรูป ที่ประดับด้วยเปลือกหอยหลายชนิด ดูหญิงสาวที่นั่งรอแขกอยู่ตามบาร์ ดูพนักงานเชียร์เบียร์สิงห์ที่อยู่ในชุดสีเหลือง เชียร์เบียร์ช้างในชุดสีเขียว เบียร์ไฮเนเก้นในชุดเปลือยไหล่สีเขียว ดูกระเทยขายบริการที่เดินร่อนเอวไปทั่ว ดูชายหนุ่มหน้าตาดีที่หน้าบาร์เกย์ดูชาวต่างชาติที่ถอดเสื้อโชว์พุงล้าม ดูแหม่มที่อยู่ในชุดรุ่มร่าม ดูทุกสิ่งทุกอย่างเรื่อยไปจนสุดถนน ถ้าเดินต่อไปจะเป็นโรงแรมหรูสำหรับนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนัก ถัดจากโรงแรมก็จะเป็นท่าเรือที่เปิดบริการจนถึงเที่ยงคืน ให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือลงไปกินอาหารในภัตตาคารกลางทะเล ซึ่งเปิดให้บริการอยู่3แห่ง เห็นแสงไฟราวหลากสีสว่างจ้า ดึงดูดสายตาทุกคน ก่อนจะถึงอาณาเขตโรงแรม โจก็วกกลับ เดินเรื่อยๆ กลับมายังที่พัก ตอนที่ผ่านบาร์ของนิ่ม เขาหันไปมอง แต่ไม่พบหน้าเธออีกแล้ว เจอแต่หญิงสาวคนอื่นกำลังหยอกล้อกันอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ทุกคนกำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นไปโชว์เรือนร่างบนเวทีในคืนนี้ กลับมาถึงโรงแรมยังไม่ทันได้ทำอะไร ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู แดงนั่นเอง เธอส่งเสียงกรีดกราดทำท่าค้อนประหลับประเหลือกต่อว่าทำไมไม่โทรมานัดก่อน เธอจะได้ไม่ต้องรับงานอื่น โจถามว่าเก็บเงินได้มากพอแล้วหรือยัง แดงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง คงนึกไม่ออกว่าได้โกหกไปอย่างไรบ้าง คนที่โกหกเป็นอาชีพ มักจะมีท่าทีครุ่นคิด ก่อนที่จะพูดอะไรอยู่เสมอ โจไม่อยากให้เธออึดอัด จึงชวนคุยเรื่องอื่น กระทั่งเธอผ่อนคลาย และมีท่าทีเป็นกันเองมากขึ้น เธอโถมตัวลงบนเตียง และเล่าเรื่องชายเฒ่าชาวฟินแลนด์ของเธอให้ฟัง โจแอบสังเกตรูปร่างของเธอ ผ่านไปแค่1 เดือน ดูเหมือนเธอจะอวบขึ้น ผิวกร้านแดด ท่อนแขนมีรอยหนังลอกกระดำกระด่าง ฝ้าขึ้นหน้า ผมเป็นกระเซิงเหมือนไม่ได้หวี เธอก็เอาแต่พูดพูด จบเรื่องนู้น ลากเข้ามาสู่เรื่องนี้ บางครั้งก็เศร้า บางครั้งก็สุข บางครั้งก็เต็มไปด้วยความหวังเจิดจ้า มาเที่ยวนี้ เธอไม่เอ่ยเรื่องเรียนต่ออีก สงสัยเธอคงจะลืมเรื่องนั้นไปแล้ว เธอพูดถึงแต่ความฝืดเคือง หากินลำบาก ลูกค้าดีๆหายากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งเธอไม่มีโอกาสที่จะเล่นตัวกับคนไทยอีก 350 บาทถ้วนก็ต้องยอม บางคนเมาเหมือนหมา พูดแทบไม่รู้เรื่อง แต่ยามจนตรอก ต่อให้เป็นไอ้บ้า500ก็ต้องยอมเดินตามหลังไปขึ้นเตียงนอนกับมัน เงินไม่เหลือเลยหรือ ส่งให้ที่บ้านหมด เธอยังเลี่ยงที่จะพูดถึงลูก จนเขาไม่แน่ใจ ว่าเรื่องรักกับพี่เขยนั้น เป็นจริงหรือเปล่า ไม่แน่ เธออาจจำมาจากละครในโทรทัศน์สักเรื่อง หรือเรื่องเล่าของใครสักคน แล้วเธอก็นำมาประดิษฐ์ประดอยใหม่ ให้เป็นเรื่องของตัวเอง คลุกอยู่ในห้องด้วยกันจนกระทั่งค่ำ แดงดื่มไปเรื่อย จนเบียร์4 กระป๋องหมดไปแล้ว จุดบุหรี่พ่นควันอย่างต่อเนื่อง โจรู้สึกแสบตา เขาไอจนตัวโกง ถามแดงว่า วันนี้ไม่ทำงานหรือ แดงกลับแบมือยื่นมาตรงหน้า1,000เหมือนเดิม ถ้านอนด้วยก็ลดเหลือ350โจพูดต่อ เอาไหม เธอถาม แค่นึกว่าจะเอาหรือไม่เอา โจก็รู้สึกตะครั่นตะครอ แต่ก็ไม่อยากให้เธอรู้ว่าเขารังเกียจ จึงได้แต่ส่ายหน้า ชอบผู้หญิงแบบไหนจะจัดให้ เอาคนที่คุยเก่งๆ จ่ายมา1,100คืนนี้ไม่ได้ นัดนิ่มไว้ เอาตอนนี้เลยไหม โจเหลือบดูนาฬิกา เพิ่งจะ6 โมงกว่าๆดวงอาทิตย์เพิ่งจมลงสู่ก้นทะเล โจส่ายหน้า และเอ่ยชวนเธอออกไปกินข้าวที่ร้านเดิม แดงพูดออกตัวว่าไม่ค่อยหิว แต่จะไปนั่งเป็นเพื่อน โจได้แต่ยิ้ม เพราะนึกได้ว่า คราวก่อน เธอก็บอกว่าไม่ค่อยจะหิว เสร็จแล้วก็กินเอากินเอาอย่างเอร็ดอร่อย ราวกับอาหารทุกจาน ได้รับการปรุงจากเทพเจ้า
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ